วันนี้เราอยู่ที่สนามบินไม่ใช่สนามบิน ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ
ผูกง่วงนอนแล้วเราอยู่ที่สถานีรถไฟอีอูจ้าน
ใช่ใช่ใช่
เรากำลังจะไป FENGHUANG
เดี๋ยวจะไป FENGHUANG ใช่ไป FENGHUANG ใช่ตามนั้นแหละไปครับเข้าครับ หลังจากที่เราเข้ามานะครับ ช่วงเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงก็คือ ของกิน <laughs> วันนี้เราจะกิน
บอกก่อนนะหิว
อ่ะกินอะไรอ่ะเราเป็นข้าวเลยนะ
พี่กินเป็นหมูแดงแล้วกัน
เออ
กับหมูปลาอีกอันหนึ่งปลา
เออแล้วเนี่ยก็คือมันเป็นแบบกับข้าวกับข้าวที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเติมน้ำร้อนแล้วก็จะแบบเออ
สำเร็จรูปเติมน้ำร้อนแล้วมันจะร้อนซึ่งเรายังไม่มีน้ำร้อนเรามีแต่โค้ก
มีอยู่ฝั่งนู้นต้องเดินไป
อ๋อเหรอไม่อันนี้ใช้น้ำเปล่ามันจะร้อนเอง
เหรอ
ใช่ใช่
น้ำเปล่าเหรอ
เนี่ย self heating เนี่ยเขียนไว้เห็นปะ
น้ำเปล่า
ใช้น้ำเปล่าธรรมดาใช่ถูก
เนี่ย รู้สึกรู้สึกน้ำเปล่าผูกมีค่าขึ้นมาทันที
ใช่ไม่มีก็น้ำห้องน้ำอ่ะเขามีน้ำธรรมดาสำหรับใส่อาหารให้อยู่ในซองอยู่แล้ว
<laughs> อ๋อโอเคไปลองลองลองอืม
งั้นตอนนี้แล้วก็แกะ
แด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 
ตึ๊ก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  หมูแดง มาลองดูกันว่าอบแล้วเหลือแค่นี้หรือเปล่า
มันจะคุ้มค่าที่พวกจ่ายตังค์ไปไหม
เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้อ่ะยังไม่ได้ให้ตังค์น้องเลยนะ
เจ็ดสิบหกทั้งหมดอ่ะ
หยวน
ไม่ใช่แต่ว่าไม่ได้แค่นี้ไงกูซื้อมาม่ามาอีกสองแล้วก็ไส้กรองไส้กรอกอีกเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อขนม เดินทางสำหรับเรานะเนี่ยเขามีน้ำใส่อาหารให้เห็นปะ
โอ้
อืม
นี่อีกนิดนึงคือจะไปกรอกน้ำแล้วนะ
นี่เนี้ยคือถุงร้อนเราต้องเราต้องเอาอุปกรณ์การกินออกมาก่อนนี่ข้าว ก็คือเอาถุงร้อนใส่ไปก่อน เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์บอกว่าห้ามกินนะนี่ถุงร้อนนะไอ้หนูอะไรเงี้ย เสร็จแล้ว อ๋ออันนี้อยู่นี่ข้าว เนี่ยทุกคนข้าว อุ๊ยร่วง
ดูดิข้าวสวย
คนก็สวย แล้วทำไมบุกเงียบอ่ะบุกไม่รับบุกพี่ด้วยอ่ะทุกคนจ้าคนเลาะ
ตามนั้น เราเรียก
จ้าพาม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  หัวเราะให้แล้ว ข้าวแล้วก็น้ำทุกคนอันนี้เป็นน้ำกิน
เอามาไม่ได้ตื่นข้างล่างเหรอ
ไม่น้ำกินเนี่ยเขาจะบอก คือ น้ำข้างล่างอ่ะใช้น้ำห้องน้ำใช้น้ำอะไรก็ได้ไงแต่น้ำกินอ่ะต้องใช้อันนี้
อ๋อ อ๋อสำหรับต้มใช่ไหม
ใช่ น้ำสะอาด
กับข้าวคือมันสุกมาแล้ว ไม่ต้องทำก็ได้หรือต้องวางไปด้วย
วางไปด้วยวางไปด้วยให้อุ่นค่ะให้ร้อนแต่มันทำมาแล้วนะมันก็มันสุกประมาณนึงอ่ะเหมือนสำเร็จรูปอบแห้งอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องโดนความร้อนด้วยเพื่อให้มันสุกบางคนไม่เทลงไปอ่ะไม่ได้นะ
อ๋อ อืม
บางทีมันไม่พองมันจะแห้งแบบเขาเรียกอะไรเหนียวเหนียวอ่ะ
อืม
อืม และมาถึงกับข้าวของเรา รอดไหมเนี่ยอย่าแปลกใจเสียง background ทุกคนเราอยู่ในสถานีรถไฟความเร็วสูงเกลี่ยข้าวก่อน วิข้าวโดนน้ำคือแข็งแล้ววะ <laughs> โอเคอะ หน้าตาเหมือน ข้าวลูกที่บ้านเลยอะฟูก
น้องแมวเหรอ
ใช่
หัวเยอะจัง
เออแล้วไหนหมูแดงของพี่ ถูกคนเราซื้อหมูแดงมานะแต่ได้ถั่ว
ทุกคนอันนี้คือลูก
และนี่คือ อะไรอ่ะหมูเขาอยู่ไหน
นี่เปล่าไม่ใช่
ไม่นั่นผัก
คุณหลอกดาว
อุ้ยมีความหมูไหมเนี่ยนี่มีก้อนหมูอยู่อันกระปิ้วหรือมันตะพองขึ้นมาอีกหรือยังไง
รอดูรอดูในอนาคต
เนี่ยหมดแล้วแล้วนี่คือผักดองผักดองนี่คือกินเปล่าๆเสร็จแล้ว เราก็เอาน้ำร้อนใส่ คือว่าเราดันได้มาเป็นน้ำร้อนนะแต่จริงๆน้ำธรรมดาได้เลยเดี๋ยวมันร้อนเอง อุ้ย
ร้อนไหมเปล่าวะ
ร้อนมากควันเร็วมากเลยเดี๋ยวนะต้องใส่จนถึงขีดที่เขากำหนดอะซึ่งเราไม่แน่ใจว่าตอนไหน
พอแล้ว พอแล้วเปล่า
น่าจะประมาณนี้แหละ อุ้ยร้อนเร็วมากเลยทุกคนเดี๋ยวนะวาง อุ้ยร้อน แล้วก็ปิดฝา
ที่ฝา
เสร็จแล้วค่ะรอตามเวลาแต่แบบไหนหมูแดงของเขา เสียใจร้องไห้ หมูแดงของพี่เดี๋ยวรอดูของฟุก เราจะรอดูปลาแต่เราบอกเลยว่าผักดองที่เขาแถมมาอร่อย หลังจากรีวิวมาหลายหลายเจ้าแล้วพบว่าผักดองอันนี้อร่อย โอเคทุกคนนี่คืออุ้ยร้อนมากเลยอ่ะต้องระวังนะอุ้ยหยด
ร้อนจีร้อนจี
และนี่ความตรงปกอยู่ไหนเนี่ย หาหมูก่อนนี่คือหมูทุกคน เทียบไซส์กับภาพ เออก็เท่าภาพอยู่นะ ความหมูนี้อืมมาลองชิมกันดีกว่า โหความร้อน มันก็อร่อยนะมันเหมือนหมูแดงนั่นแหละแต่ว่า แต่ว่าหมูไปไหนเสียใจ ก็อืมก็ถ้ากินแก้ขัดแก้หิวก็ก็ใช้ได้อืมก็อร่อยดีแอบผิดหวังตรงที่หมูไปไหนพอเราคิดว่าแบบผ่านไปสิบห้าทีอาจจะพองขึ้นมาไง ไม่ มันก็
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยไซส์เดิมกับที่เทถุงออกมาโอเคเรามาดูของฟุกกันดีกว่า
อันนี้คือเทนั่นแล้ว
ใส่ผักดองไปด้วย
ใช่
เป็นไงบ้างอันนี้
จืดอ่ะ
หืม
จืดอ่ะจืดจืดอืม
จืดเหรอ ไปดูข้าวใกล้ๆกันอันนี้ก็เทออกมานะทุกคนจะเป็นงี้แล้วเราเทผักดองโปะไป
มัน feel แบบ แล้วนี่ดูเนื้อ เนื้อชิ้นเล็กเหมือนกัน
ความ ความชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างว่าแหละเขาเป็นแบบเก็บได้นานปีนึงอ่ะ
อืม
โอเคทุกคนเราขอตัวไปกินก่อน
เพราะมัน มันแบบสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดก็กินได้เลยอ่ะ มันจะจืด
ปิดด้วยอันนี้แล้วกัน ตัดสินใจเอาเองความคุ้มค่าแต่เก็บได้ถึงสองเดือนนะสะดวก
อืมใช่